ยุคนี้เศรษฐกิจแบบนี้น้ำหอมขวดละ 5-6 พันบางทีก็แพงไปสำหรับบางคนใช่ไหมคะ
ไม่บางคนหรอกครับทุกคนครับ แพงครับน้ำหอมขวดละ5,000 แพง
ใช่เราก็เลยทำมาแบบว่าเป็นโลชั่นไม่ต้องฉีดบางจุดที่แบบว่าเอ้ยหอมบางจุดโลชั่นทาทั้งตัวเลยค่ะ
มากค่ะ
ชอบ
คุณหอยค่ะตอนที่ยังไม่ทากลิ่นหอมแต่พอทาเข้าไปแล้วแบบ
คือมันเป็นกลิ่นที่แบบผู้หญิงจะชอบทา แล้วผู้ชายก็น่าจะชอบกลิ่นนี้ด้วย
หอมทุกกลิ่น
ไม่หอมทุกกลิ่นเลยเลือกไม่ถูกเลยวันนี้ตัวหอมกลับบ้าน
ภรรยาไปไหนมา
รวยเลย หอม
ในหนึ่งหลอดเนี้ยราคา
390 บาทเท่านั้นค่ะ
ก็ไม่ได้คุณผู้ชมไม่ต้องรอโปรหลอดนี้ใช้ได้เป็นเดือน
ตกใจนึกว่าเป็นพันไง
เขาไม่ได้มีแค่ครีมนะจ๊ะ
มีอะไรบ้างคะ
นี่ค่ะมีครีมอาบน้ำอีกต่างหากเราไม่ควรจะซื้อแค่บอดี้โลชั่นเราควรจะหอมแต่ตอนอาบ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วบอกเลยว่าสามีอ่ะร้องว้าวว้าวว้าว
หอมแพงหอมนานหอมทน
หอมจนอยากมีอะไรกับตัวเองเลยอ่ะ
สามีบอกอย่างนี้เลยนะคะ
ดามัวเซนท์บอดี้โลชั่น นะคะ